เซิร์ฟสเก็ตนะคะ
ยังไม่ต้องขึ้นนะ
ว้ายว้าย
ปึ๊บโยกซ้าย โยกขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันลงยังไงอะนะ เวลาลงอะเออมึงไม่ได้สอนกูลงมึงสอนกูขึ้นอย่างเดียวอีนัดดอกกูว่าแล้วเออมันทำไมมันลงยังไงอะ
มีเรื่องจะสารภาพ
ว่า โอ้โหโคตรเท่เลยสัตว์เพลงเพลงโคตรเลยสัตว์โคตรง่ายเลยเนี่ย พอก่อนพอก่อนพอก่อน อีดอกอายตัวเองไม่ได้อายธรรมดานะเหนื่อยด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dearis Doll นะคะ ก็คือเซิร์ฟสเก็ตไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตเนี่ย เซิร์ฟสเก็ตนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดียริสก็จะมีน้องนัทไอแวร์ค่ะ นี่กับน้องนัทแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ชุดพร้อมใช่ไหมแต่เมื่อกี้ดูเหมือนมึงไม่พร้อมเลยนะ
เด็กเซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟเฮียอะไรอีดอกกูจะกูจะรอดไหมเนี่ยวันนี้คนสอนกูล้มไปแล้วหนึ่งเนี่ยงงไปหมด
มันต้องมีประสบการณ์ ไม่งั้นมันจะไม่เป็น
กูไม่เอาประสบการณ์ได้ไหมกูเอาเป็นเลยทีเดียวข้ามได้ไหมล่ะข้ามขั้นตอน
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าล้มหรือไม่ล้ม
ไม่ล้มแน่นอนค่ะ จริงๆนี่พูดเลยถ้าล้ม
ให้เท่าไหร่
ไปคิดบัญชีที่มันได้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับดิฉันนะคะวันนี้นะเดี๋ยวจะคือแบบใส่เป็นเสื้อแบบนี้เลยเพราะว่ารู้ว่าแบบจะต้องแบบเล่นเซิร์ฟสเก็ตมันจะได้แบบ
นี่คือชุดที่มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตพร้อม
ใช่มันจะได้ พริ้วๆไง for the first time ครั้งแรกอ่า
พริ้วพริ้ว อ่าเดี๋ยวดูเลยพริ้วแค่ไหน
พริ้วแค่ไหนน้องนัทน้องนัทเล่นเซิร์ฟสเก็ตมานานหรือยังอะ
ได้ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนก็ถือว่าก็ยังใหม่อยู่แต่ก็ยังแต่ก็
ก็ยังใหม่อยู่สำหรับวงการนี้
แต่ก็ยังแบบพอเล่นเป็น
พอเล่นเป็น
พอสอนพี่ได้
พอสอนได้
เซิร์ฟสเก็ตอันนี้พอรู้ประวัติคร่าวๆไหมว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง
คือกีฬาเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย
อ่า
มันพัฒนามาจากการเล่นเซิร์ฟในน้ำ
เอาเหรอ
surfboard ทีเนี้ย บางฤดูอ่ะ
อ่า
คือเขาไม่สามารถเอา surfboard ลงไปเล่นในน้ำได้
อ่า
เขาก็เลยพัฒนามาเล่นบนบก ก็คือการใส่ล้อที่เป็นเซิร์ฟมี
อ๋อ
truck เพื่อให้มันใช่ มันได้ออกกำลังกายจริงๆ
แต่ ได้ออกกำลังกายจริงๆนะแต่ว่าพี่ตัวพี่พี่เล่นไม่เป็นเลยวันนี้น้องนัทมีอุปกรณ์ให้พี่ด้วยนะเพราะพี่ไม่มีเลยนะ
ใช่ มีมี safety มาให้
จริงเหรออธิบายให้เจฟังหน่อยว่ามันมีอะไรยังไงวันนี้ที่เอามาให้เจเล่น
อ่ะที่วันนี้เอามาก็คือสองตัวที่นัดซื้อไว้ แต่ตัวนี้คือตัวโปรดและตัวแรก
อ่า อ่าฮะ
ก็คือเป็นเซิร์ฟสเก็ต
โอ้โหเดี๋ยวหันหันอีกด้านมาดิ
ดูประสบการณ์ในการเล่น
อันนี้ อันนี้คืออดีตนางเคยมีสีใช่ไหมหรือยังไง
นางคือเป็นสีขาวซื้อมาเพราะคิดว่าตัวเองมีความสะอาด
หรอ อ่า
แต่ลืมไปว่าอยู่กับเท้า
เออ
มันก็เลยออกเป็นสภาพนี้
ไม่ใช่อยู่กับเท้าแล้วบวกมึงสกปรกด้วยหนึ่งไม่ทำความสะอาด
มันเรียกว่าประสบการณ์อ่ะ
ประสบการณ์โอเคก็เหมือนที่ล้มเมื่อกี้เนาะประสบการณ์กลัวมากคือสิ่งที่พี่สงสัยนะคืออย่างนี้คือว่าลายมันจะชอบคนจะชอบโชว์ลายที่มันอยู่ตรงเนี้ยซึ่งมันอยู่กับพื้นนะเวลามันเล่นน่ะ
ใช่ ใช่ อ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือลายตรงเนี้ย
เออ
มันจะบ่งบอกแบรนด์แต่ละแบรนด์
อ๋อ
อ่า
อ่า
ว่าแบรนด์นี้ลายนี้ลายนี้
เอาเหรอ
ซึ่งแต่ละแบรนด์ราคาก็จะไม่เท่ากัน
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า ซึ่งตัวเนี้ยราคาเราก็ soft
สอบสอบเพราะว่าเราเป็น beginner เราเริ่มใหม่เรายังไม่ต้องเล่นแรงมาก
soft soft ใช่เราเริ่มยังไม่ต้องเล่นแรงมาก
เหมือนพี่อย่างเงี้ยเป็น beginner เริ่มเล่นวันแรกพี่ก็ไม่ซื้อนะคะพี่ก็มาของฟรีจากน้องมาเล่นต่อ <laughs> เห็นไหม
เป็นการอา
เอออะไรนะ
เออ อาศัย
อาศัยเนี่ย
ด้วยความที่ด้านหน้า อ่ะ ให้ดูด้านหน้าเนี้ย
เออ
ตรงเนี้ยมันต้องติด
อ่า
grip tape มันจะมีพื้นเหมือนกระดาษทราย
มันสักๆใช่มันมีความสักมากเลย
ใช่ เวลาเราขึ้นอ่ะ มันจะเกาะกันรองเท้ากันเราลื่น
อ๋ออ่ะโอเค
อ่า ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่โยก
อืมโยกแบบไปซ้ายขวา
ให้ เซิร์ฟเนี่ยเลื่อนไปข้างหน้า ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเรา
อือหือ นี่ดูสวยจังเลยอ่ะดูแบบดูนางแบบมีความแบบ
ซื้อมาด้วยความสวยงาม
แต่นั้นเสี่ยวนางแตกอ่ะนางแตกไหม
ไม่แตกมันเป็นอะคริลิก
จริงเหรอ
ซึ่งหนามาก
อ่าฮะ
แต่ว่าตัวเนี้ยที่ซื้อมาเพราะว่าพอมันเป็นใส
อ่า
แล้วเราใส่ล้อไฟ
อืม
อ่ามีล้อไฟตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟ แล้วส่วนมาก
เอาเหรอ
เขาจะติดไฟรอบๆเนี้ย
เออเออแล้วทำไมเราไม่ติดอ่ะ
เออเหมือนเราเล่นอยู่บนไฟ ยังไม่มีตังค์ซื้อ
แค่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ
สังเกตตรงนี้
เออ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 
ตรงบอร์ด ตัวเนี้ยจะไม่มีที่รับล้อ
คือยังไงอ่ะ
นี้จะมีที่เว้าล้อมาให้
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมตรงนี้มันวาวให้อ๋อโอเคนี่เอาตรงๆนะอย่าว่าโง่หรืออะไรนะเพราะว่าไม่รู้ตอนแรกเห็นเนี่ยคิดในใจว่าอีนัทมันเล่นมันไม่รักษาของไงวะนึกว่ามันหัก
นี่ อ่า ไม้แหว่ง ไม้แหว่ง
กูนึกว่ามันหักอีดอกอ๋อไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ทีนี้มาลองเล่นกันดีกว่า
อ่า ฉันพร้อมมากค่ะคุณผู้ชมคะ คุณอยากให้คุณจับตาดูไว้เลยนะคะนี่คือความเก่งและความสามารถของดิฉันหนึ่ง อี พี ดิฉันเป็นนักแสดงดิฉันเป็น drag queen ดิฉันเป็นนักร้องดิฉันเป็นคนเลี้ยงกุ้งและอีกหนึ่งอาชีพในอนาคตดิฉันจะเป็นนักเล่นเซิร์ฟสเก็ต ทีมชาติ พูดเล่นนะไม่ต้องหวังอะไรกันยี่ดอกวันนี้กูยังจะล้มสิบรอบยี่สิบรอบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
มานับกันดีกว่าว่าล้มกี่รอบอ่า
เออมามาอ่ะไปเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะคะอ่ะตอนนี้นะคะก็ safety เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย อุปกรณ์พร้อมมือ
อุปกรณ์พร้อมมีมือเดี๋ยวมือก่อนให้ดูมือก่อนตอนแรกสงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะนัด
กันกระแทกเวลาเรากระแทกลงพื้น
อ๋อเหรอก็คือนางก็จะแบบนางก็จะเป็นตัว
ใช่ตรงนี้จะ safe
save ให้เราใช่ไหม่
ใช
ข้อศอก
ใช่
แต่ไอที่ว่าอึดอัดจริงๆอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมอ่ะ
แต่
แล้วเวลาดิฉันเดินอ่ะคุณเข้าใจไหมว่าคือมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราอ่ะเวลากูเดินกูเดินอย่างเงี้ย
มัน safe
<laughs> เวลาเดินก็คือเดินขาทางงงไปหมดเพราะว่าอะไรมันไม่ชินน่ะ
มันไม่ชิน
มันไม่ชินนะ
แต่เวลาขึ้นเล่นมันต้อง safe จริงๆเพื่อความปลอดภัย
อ๋อเหรอ แต่ก็ยังขึ้นอย่างนี้เลยปะ
ใช่ อ่ะ ได้ปะล่ะ
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ ตอนขึ้นมันจะเป็นสภาพไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเริ่มจากยังไงก่อนนัด
เริ่มต้น
อ่า
การทรงตัวเหยียบ
อ่า
วางตรงน็อต
น็อตนี่เหรอ
อ่า ใช่ด้านอีกข้างหนึ่งต้องอยู่ขนาบข้าง
เอออ่ะ อ่ะอีดอกอ่ะขึ้นแค่ขึ้นก็
แค่ขึ้นก็ผิดแล้ว
แค่ขึ้นก็ผิดแล้วเอายังไง
เอาขาให้วางเท่ากัน
อย่างนี้เหรอ
อ่าประมาณนี้ แล้วเราเริ่มถ่าย ค่อยๆถ่ายไป อ่า ลองแค่ถ่ายก่อนเออแค่ถ่ายยังไม่ต้องขึ้นนะ
ว้ายว้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์ปกติ คิดว่ารอดใช่ไหม
ไถ
ค่อยๆถ่ายก่อน อ่า เออ อ่าอย่างงี้ เรามาทรงตัวก่อนดีกว่านะ
อ่ะปอย
เออลองทรงตัวยืนให้ได้
ต้องยืนหรือว่าย่อไหม
ต้องยืน ยืน ยืนก่อน ยืนนิ่งๆก่อน ยืนให้ได้ก่อน เราอย่าเพิ่งข้ามขั้น
ทำไมมันเลี้ยวอ่ะอีนัททำไมมันเลี้ยว
พี่เดีย เวลาเราขึ้นไปยืนแล้วอะ
เออ
ขาเราจะอยู่อย่างนี้ เวลาเราขึ้นไปอะ
เออ
เพื่อให้มันไปข้างหน้า เราต้องย่อ
เออ เออ
ย่อ
ย่
แล้วก็ขึ้น
อย่อย่อย่อไว้ข้างหลังนี้ก่อนเหรอ
ย่อไปข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า
ขึ้นมาข้างหน้า
ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
มือเรากลาง
กลางอย่างนี้
ใช่ ย่อ
อ่ะย่อ
แล้วก็ไป
แล้วก็ไป
ขึ้นมา ใช่ มันจะซ้ายขวาซ้ายขวา
อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนลำไทยอ่ะ
ได้ไหมอย่างงี้ได้ไหม
ถ้าขึ้นท่านี้รับรองไป
ไม่ไปอะนะ
มันต้องโยกข้างล่างด้วย
ไหนอะ
<laughs>
มาสตาร์ทเครื่องตรงไหนอะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟสเก็ต
เอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> เซิร์ฟสเก็ต
โอเคเอาใหม่ใช่
ปึ๊บขึ้น โยก ยกเลย
ไม่ยกไง
ยกเลยยกเลย ซ้ายขวา ซ้ายขวาโยก
ทำไมมันไม่ไปให้กูอ่ะ
โยกดิ อย่าหยุดดิ มันต้องโยก
ไม่ไป ไม่เห็นไปให้กูเลยโอเคอีกรอบ
อีกรอบ
รอบนี้ได้แน่นอนเมื่อกี้แกล้งเล่นไปงั้นแหละ
ถ้ารอบนี้ไม่ได้คือผูกเชือกแล้วลากเลยนะ
ฮะ
ผูกเชือกแล้วลากแล้วนะรอบนี้ถ้าไม่ได้
กูไม่ใช่หมาอีดอกเอาใหม่
ปึ๊บโยกซ้าย โยกขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกล้งเล่นหรอกเขาแกล้งเล่นเฮ้ย
อันเนี้ยบอกความในใจเลยนะ
ฮะ
ระหว่างพี่เดียกับบอร์ดอะนัดห่วงบอร์ด แค่วางเท้าก็ผิดแล้วอะ
มึงก็อย่าจับผิดกูสิ กูเก่งจนขี้จะแตกแล้วนี่อีดอก
หนึ่งสองสามเฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ ยกอีก ยกอีก
ยังไม่ผ่านเสาไฟต้นหนึ่งเลยอะ
อืมค่อยๆโยก
มันยังไม่ผ่านเสาไฟต้นอ๋อมันต้องใช้กำลังใช่ไหม
ใช่
มีหน้าล่ะกูเป็นผู้หญิงตัวเล็กกันสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มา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 อีกอีก
ไปสิ
มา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 สิมาสิเร็ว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 
อีกเสาต้นเดียวเอง
เร็ว
ไปเลยเสาต้นเดียวเสาต้นเดียวแล้วเนี่ยนะในเวลาที่เขาเล่นกันเนี่ยนะมีดิฉันโวยวายอยู่คนเดียวเลยนะฮะ
ยกซ้ายยกขวาโอ๊ย
กูอายนะเนี่ยอีดอ
เฮ้ยมาว่ะ
ทุกคนต้องมีการล้มแต่อาจจะล้มหลายรอบหน่อย
เออ
อุ้ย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 เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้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 
มันลงยังไงอะนะ เวลาลงอะอ๋อมึงไม่ได้สอนกูลงมึงสอนกูขึ้นอย่างเดียวอีนัทอีดอก กูว่าแล้วเออมันทำไมมันลงยังไงอะ
มีเรื่องจะสารภาพ
ว่า
ลงไม่เป็นเหมือนกัน
ใครที่เข้ามาดูนะคะ
ลงเป็นเขามาสอนหน่อย
เล่นเป็น ลงเป็นสอนหน่อยเนอะอุ้ยในนี้มีขี้หมาปะเนี่ย โยก เสื้อจีนแดงกูเลอะขี้หมาหมดเหรออุ้ยรู้มาเลยว่ามาจากจีน น่าจะขี้หมาแหละ น่าจะขี้หมา
ใช่เหรอ ถึง
อีนัท ใช่
เรามีความสามารถแบบว่าเออก้อนเนี้ยของตัวไหนมีไหม เราสามารถรู้ได้ไหม
เหี้ยกูไม่ใช่หมา
อ่านี่คือวิธีเบรกของพี่เดียก็คือการลงหญ้า
เออใช่นี่คือวิธีการเบรกของกูอุ้ยตายแล้วทำไมกูไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะที่ไหนนะคะที่อยากจะให้แบบเป็นสปอนเซอร์นี่สปอนเซอร์เลยไหมเป็นไงเพราะว่าเพิ่งจะหัดเล่นวันแรก
อ่า
ถ้าสถานที่ไหนอยากจะให้ฉันเป็นสปอนเซอร์นะคะคุณต้องมีสนามหญ้าให้ฉันด้วยเพราะฉันจะเบรกตรงนั้น
เฮ้ย
ที่เห็นนะทำทำบ้าง
นี
ไม่เห็นมันจะเลี้ยว่ให้กูเลยอ่ะ
ยกต้องยกบอร์ดยกบอร์ด
เห็นมันจะเลี้ยวให้เลยเห็นนัดมันทำอ่ะมันลงไปก้มๆจับๆแล้วมันเลี้ยวอ่ะ บางทีก็เกรงใจน้องๆหนูๆเขานะเพราะว่า
อีกรอบ
ปกติผู้ใหญ่อะต้องหลบเด็กนะ
ตอนนี้เด็กหลบ
ให้เด็กหลบผู้ใหญ่เพราะเด็กบอกว่าผู้อีดอกอีนี่น่ากลัวมาก จะชนกูไม่ว่าจะชนกูไม่ว่า
มือด้วยมือด้วยมือด้วยอ่า อ่า
สวยงามมึง
ได
ขึ้นได้อย่างสวยจบได้อย่างสวยสำหรับการเล่นครั้งแรกในครั้งนี้
้
หุยดีใจอ่ะนัท
ให้ตัวเองกี่คะแนนดี
ความพยายามอ่ะถ้าถ้าความพยายามหมดนะ
อืม
กูให้ตัวเองสิบเต็มเลย
เออ
เพราะกูพยายามแล้วกูเหนื่อยกูหอบมากแต่ถ้าเล่นเนี่ยอันเนี้ยให้ตัวเอง อีดอกกูอายนะให้สักให้สักสี่อะ
อ่ะ
ไม่กล้าให้เยอะเพราะว่าเรารู้ว่าเรายังเป็น beginner เนาะอีดอก
เออ
เออ ผ่านไปแล้วเมื่อกี้กับการเล่นของพี่ เป็นยังไงบ้างอะเหนื่อยไหมวันนี้เป็นครูสอนคนไม่เป็นเลย
วิ่งตามเหนื่อย
เมื่อกี้นัดถามพี่ว่าพี่ให้คะแนนยังไงถ้าเต็มสิบเอาคะแนนความพยายามก่อนให้เท่าไหร่
อ่ะเต็มสิบให้ความพยายามเต็มสิบ
อ่า
อ่า
และความสามารถที่เธอออกมาแล้ว
เฮ้ยนับถือว่าดีนะ เพราะว่าคนคนที่เล่นครั้งแรกก็คือพี่เดียไม่เคยเล่นบอร์ดมาเลย
จริงเหรอ เออ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ด ไม่เคยเล่น snakeboard ไม่เคยเล่น surfboard มาเลย
ใช่
เออ เราเล่นได้ถึง อันเนี้ยสอนไปได้สักประมาณสิบนาทีมั้ง
เออเออ
ได้ไหมสิบนาที
เออ
เออ เราขึ้นได้ขนาดเนี้ย ถือว่าดีเลยนะ
ถือว่าถือว่าไวเลยใช่ไหม
ใช่ไวนะ
พี่ควรจะต้องมีสักอันเอาไว้เล่นไหม
ใช่ควรซื้อ
ซื้อได้ที่ไหนอะ
อันนั้นมีขาย
แล้วอ้าวอีนี่ขายของให้กูเฉยๆเลย <laughs> ให้อัดยัดมีขายอ่ะเข้าไปดูเข้าไปทักใน
อ่า
Facebook น้องนัดดูแล้วกันนะคะ
ใช่ อยากให้เล่นทุกวัน
อ่าฮะ
เพื่อความเคยชิน แต่บอกก่อนว่าอันเนี้ยเราไม่ได้เล่นตามกระแส
อ่าอ่า
อ่า เราเล่นเพื่อออก กำลังกาย
อ่า
อ่า มันคือกีฬาที่ออกได้ทุกส่วน
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะพี่อ่ะพี่อยากเห็นเขาเล่นกันแล้วพี่ว่าเอ้ยมันพี่อยากเล่นแต่พี่ไม่รู้ว่าแบบหนึ่งเราไม่มีไอ้เจ้าตัวบอร์ดนี้ด้วย
อ่า
สองก็คือเราไม่มีความรู้เรากลัวว่าเล่นไปแล้วอย่างที่บอกว่ากีฬาเนี้ยมันสนุกก็จริงแต่ในในฐานความสนุกมันมีความอันตรายอยู่
ใช่ ถูก
นะคะในเรื่องของเอ่อเหตุการณ์เอ่อล้มล้มล้มบ้างหรืออาจจะที่เรา
ล้ม
control ความเร็วไม่ได้ไปชนกับคนอื่นเขา
ใช
หรื่อไปชนกับสิ่งของหรือไปชนกับรถที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะแนะนำน้องๆนะคะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะหรือว่ายังเล่นไม่ค่อยเก่งมากก็ให้ใส่
ใช่ใช่
safety แบบนี้แบบที่พี่เดียริสใส่เขาจะมีปกติเขาจะมีหมวกด้วยใช่ไหม
มีหมวกกันน็อกใช
มีหมวกกันน็อกด้วยนะคะแล้วก็หาพื้นที่ที่สะดวกต่อการเล่นนะคะพื้นที่ที่ไม่มีรถสัญจรไปมานะคะแล้วก็ที่ที่เอ่อผู้คนแบบ
! ใช่ ถูก ไม่พลุกพล่าน
ไม่พลุกพล่านจนเกินไปนะและที่สำคัญเลยสำหรับเด็กๆที่ที่เล่นอยู่เนาะนอกจากเรื่องของ
ใช่ ใช่
safety อะไรแล้วต่างๆอยากให้มีผู้ปกครองนะคะมาคอยคอยดูเนาะแล้วก็หรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะอยู่ครอบอยู่ใกล้ๆด้วยอย่าปล่อยให้เด็กๆเล่นเพียงลำพัง
ใช่
พอมันเอาห้างแต่ว่าขนาดนี้เป็นผู้ใหญ่ยังล้มแล้วล้มอีกงงไปหมดเลยนะคะอ่ะนะคะวันนี้ขอบคุณน้องนัทมากๆเลยสามารถติดตามน้องนัทได้ทางไหนบ้าง
ล้มแล้ว ครับขอบคุณครับ อ่า Instagram กับ Facebook แล้วกัน
อ่า
อ่า อ่า ไอ จี
ค่ะ
nut dot เจ็ดแปดสองสี่ครับ
อ่านะคะ
ส่วน Facebook ก็คลิกนัดเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ซึ่งจริงๆแล้วน้องนัทเนี่ยเป็นพ่อค้าขายแว่นตานะก็สามารถทักไปได้ไปดูไลฟ์สไตล์น้องนัทเป็นคนถ่ายรูปสวยมากนะใน
แว่น
ไอ จี คือจะแบบเป็นลงผลงานถ่ายรูปเนาะ
ลงรูปใช่
เยอะแยะมากนะคะแล้วก็สำหรับเดียริสนะคะสามารถติดตามเดียริสได้ที่ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะอ่า Instagram นะคะ YouTube นะคะแล้วก็ TikTok นะคะพิมพ์คำว่า dearis doll ค่ะ D E A R I S D O L L นะคะไปติดตามผลงานได้นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลเดี่ยวออกมานะคะเป็นเพลงที่สองแล้วก็รอติดตามดูแล้วละกันนะคะเร็วๆนี้ยังไงก็ขอบคุณน้องนัทมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่หลอกกูเลยเหรอ
ไปแล้ว
ไม่หลอกกูไปก็ได้วะ ไปก็ได้นี่ไง โอ้ยไอ้น้องเวนสอนกูเสร็จแม่งก็ไปเลยบ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม